กินหมดจั่งใด
มันก็บ่เบิดล่ะมันก็ยังอยู่มันสิพอเก็บอยู่บ่
ยำข้าวปุ้น
ซึ่งเรียนนะของเปย์
ฮะ
มันบ่ได้เปื่อยมันเป็นบาง
ป้าว่ามันมีแต่ขี้เงียบอกให้ล้าง มื้อนั้นหนูเอาอิหยังออกมาที่มันเป็นอันกลมกลมน่ะ เอ้ย อันมันเป็นกระจาด บอกมันแต่โดนแล้วมันบ่ถู
เด็กว่าถูก
ผักลวกอยู่ไสเยามีแต่ผัก
บ่หยังบ่มีผักลวก
เอ้ามื้อนั้นคือเห็น
สด
จะบอกนะว่าปลาแดกเหมือนแล้ว
แล้วเขาหมดรี่ไปเอามาจากบ้าน
ใส่ฟรีซไว้ซั้นบ่
ไปเรื่องเนื้อหั่น ไปฟีดแบบ
อื้อหือ
หาอยู่ข้างในอะคือจังเสร็จแล้ว อืม
ตำบักหุ่ง
แบบพริกหวานมันเผ็ด
บักพริกมาแต่บ้านหรือบักพริกอยู่ไส
บ่พริกสื่อมันพริกเขายังออกใหม่มั้งพริกหวดใหม่ใหม่ไงอะเผ็ดเผ็ด
ตำบักหุ่งเผ็ด
เอาออกอีกเด้อ สร้างตามมาเลยบ่ออกอยู่บ้านติมันสิออกอยู่กรุงเทพ
คิดว่า ว่าจะออกอยู่กรุงเทพไม่ได้ฝากเป็นโปรฝากเป็นครั้ง โปรฝากสองหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่
อ่ะไปให้เราเธอเธอรักบาทแบบ
แปดร้อย.